บ้านที่เคยร่มเย็นอยู่เป็นสุข ที่ไร้ทุกข์สุขจริงกว่าถิ่นไหน บ้านที่เคยอบอุ่นกว่าที่ใด ประเทศไทยคือบ้านพ่อของเราเอง มาวันนี้พ่อไม่อยู่ลูกใจหาย ใจมลายหายสิ้นถิ่นไทยนี้ อยากบอกรักพ่อหลวงทุกนาที พ่อคนนี้ที่ทำให้ไทยเจริญ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานศึกษาสีขาว กศน.อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ รายงานผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอคลองท่อม ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายยงยุทธไกลมุ้ย ผอ.กศน.อำเภอคลองท่อม นำบุคลากรเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา และน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายบังคม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายไพศาลศรีเทพ นายอำเภอคลองท่อม เป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมค่ายเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตรุ่นที่ แปด ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้า ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ เขาใหญ่รีสอร์ท ตำบลเขาใหญ่ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ โดยมีนายสุรชัยจันทร์สถาพร ผอ.กศน.จังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ คน
ผลที่ได้รับ นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพศและทักษะชีวิตกับการดำเนินชีวิต เข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ ความหลากหลายทางเพศ และสุขภาพทางเพศที่ถูกต้อง
กิจกรรมค่ายอบรมลูกเสือวิสามัญรุ่นที่ สาม ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่ ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ โดยได้รับเกียรติจากนายภูสิทธิ์บุญผลึก รองนายกเทศบาลตำบลคลองท่อมใต้ เป็นประธานในพิธีเปิด และนายยงยุทธไกลมุ้ย ผอ.กศน.อำเภอคลองท่อม กล่าวรายงาน โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบ คน กิจกรรมโครงการอบรมแกนนำชมรม To Be Number One กศน.อำเภอคลองท่อม รุ่นที่สี่ ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางสาวนพณัฐแท่นทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขาพนม เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติจากนักวิชาการสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ ผู้ดูแลชมรม To Be Number One ของจังหวัดกระบี่ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินการ To Be Number One ในสถานศึกษา โดยมีนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน ทั้งนี้นักศึกษากศน.อำเภอคลองท่อม ได้ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา ณ โรงเรียนบ้านควนม่วง ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ กิจกรรมสำนึกคุณแผ่นดิน ทำดีด้วยหัวใจ เทิดไท้องค์ราชัน กศน.อำเภอคลองท่อม ซึ่งจัดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ที่ว่าการอำเภอคลองท่อม โดยมีนายไพศาลศรีเทพ นายอำเภอคลองท่อม เป็นประธานในพิธีเปิด มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่ดีและเรียนรู้แหล่งประวัติศาสตร์ชาติไทย มีจิตสำนึกความรับผิดชอบ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสร้างจิตสำนึกความเป็นไทยให้แก่นักศึกษา ผลการประเมินคุณภาพนอกระบบระดับนานาชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกศน.อำเภอคลองท่อม ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบจำนวน หกสิบหก คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละผู้ขาดสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามสิบสาม คน ผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบสอง คน ผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลการเข้าสอบปลายภาคประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกศน.อำเภอคลองท่อม ระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้เข้าสอบทั้งหมดของนักศึกษากศน.อำเภอคลองท่อมจำนวน เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ งานการศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมชวนน้องรักการอ่าน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านแล้วประดิษฐ์กระทงจากกระดาษ กับประดิษฐ์กระทงจากขนมปัง และเที่ยงวันหรรษาชวนกันมาห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองท่อม มีกิจกรรมสนุกอ่านนิทานเล่มโปรด ระบายสี และสนุกเล่นสื่อการเรียนรู้ ศูนย์เสริมศักยภาพเด็กปฐมวัย ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมพิธีรับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมืองต้นแบบวัฒนธรรมการอ่านประเภท ส่งเสริมเครือข่ายวัฒนธรรมการอ่านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมพนมเบญจาศาลากลางจังหวัดกระบี่ งานตามนโยบายและงานอื่นๆวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางศรีสุดาทองไซครูอาสา ร่วมด้วยนายวีรยุทธ์หวานสนีครูกศน.ตำบลคลองท่อมใต้ และนางสาวรัชดาภักดี ครูกศน.ตำบลคลองท่อมเหนือ นำนักศึกษากศน.ตำบลคลองท่อมใต้ คลองท่อมเหนือ พรุดินนา คลองพล เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองท่อม นายไพศาลศรีเทพ ประธานนำผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนชาวอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ร่วมพลังจัดกิจกรรมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ สวมใส่เสื้อสีเหลือง ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ชาวคลองท่อม รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยกศน.อำเภอคลองท่อมได้นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบ คน ภาคีเครือข่าย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับความร่วมมือจากกองกำลังพลรสิบห้าพันหนึ่ง มาช่วยในการฉาบฝาผนังและพัฒนากศน.ตำบลห้วยน้ำขาว ให้อาคารเรียนพร้อมสำหรับการเปิดให้บริการ ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การศึกษาเป็นปัจจัยในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน พอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ จึงสามารถธำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้ตลอด พระบรมราโชวาทด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานแก่คณะครูและนักเรียนณศาลาดุสิตดาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่ กศน.อำเภอคลองท่อม ขอบคุณค่ะ